สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแอนฟิลจากช่อง Yodmongkol Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำ Math-Whizz Season2 EP ที่ 9 ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับทศนิยมนะครับ มันจะเป็นน่าจะเป็นการลบดูจากภาพแล้ว โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยกันเลยครับ ไป โอเค มันเกี่ยวกับค่าประจำหลัก มันชื่อว่าค่าประจำหลัก ของบทนี้เขาเขียนไว้อยู่เมื่อกี้ว่าค่าประจำหลัก โอเค เข้ามาแล้ว การเขียน1ส่วน10ในรูปทศนิยมเขาเรียกว่า 0.1 เมื่อเราบวกจำนวนใดๆด้วย 0.1 ค่าของเลขโดดในหลักส่วน10จะมากขึ้นอีก1ส่วน10ก็คือบวกเพิ่ม คลิกเพื่อทำต่อ การเขียน1ส่วนร้อยเขาเรียกอยู่ในทศนิยม ในรูปทศนิยมเขาเขียนว่า 0.01 ก็ส่วนร้อยตรงนี้ที่เขาขึ้น สีพวกสีฟ้าอย่างเงี้ยไว้ โอเค คลิกเพื่อทำต่อ หากเลขโดดในหลัก1ส่วนร้อยคือ0เลขโดดในหลักนี้จะเปลี่ยนเป็นเลข9ก็ลบ1เหมือนลบเลขปกตินะ โอเค มา 7.052 ลบ 0.1 ลบ 0.1 ก็เป็น 6.952 โอเค ถูก เพราะว่าถ้าข้างหลังลด1เพราะฉะนั้นข้างหน้าตัวเลขนั้นก็ต้องลด1ไปด้วย โอเค บวก1เอ้ย บวก 0.1 0.01 พูดผิดครับ 0.01 บวกกับ โอ้โห 13,000 ทีแรกนึกว่า1ล้าน ไม่ ทีแรกนึกว่า10ล้าน 10 เอ้ย ไม่ใช่ 13,265.723 บวก 0.01 ก็เท่ากับ 13,265.733 โอเค ยอดเยี่ยม เขาบอกว่ายอดเยี่ยม ต่อไป โอ้โห อันนี้7,822,226.642 และลบ 0.1 ลบ 0.1 ก็เป็น ก็ลบจำนวนเลข 6 ตรงที่เป็นหลังจุด ก็คือเท่ากับ 7,822,226.632 ไม่ใช่ 53 เอ้ย 542 โอเค ต้องดูดีๆก่อน ต่อไป 48.108 ลบ 0.01 ก็เป็น 48.098 ใช่ โอเค สุดยอด ข้อต่อไป 45,317 17 บวก 0.01 ก็เป็น 45,317.701 โอเค ต่อไป 23,442 เอ้ย 46.802 บวก เอ้ย ลบ 0.01 ก็เป็น 23,446.792 โอเค ข้อต่อไป ข้อที่ 7 745.675 บวก 0.01 บวก 0.01 ก็เป็น 745.685 โอเค ถูกต้อง ข้อต่อไป 63.588 ลบ 0.01 ก็เป็น 63 จุด อะไรเอ่ย 5 7 8 เพราะว่า 0.01 ก็เป็นลบ 1 ก็ไปลบ 0 อ้าว ก็ไปลบ 8 ตัวที่ 1 ที่มันอยู่หลังจุดตัวที่ 2 นะครับ 5.491 บวก 0.01 ก็คือ โอ๊ย ไม่ได้กดพักซะหน่อย ไม่ได้พัก <laughs> มันขึ้นมาเอง ระบบมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ บวก 0.01 ก็คือ 5.501 01 ไม่ใช่ 07 โอเค ข้อที่ 9 เร็วจัง ข้อที่ 10 5,578.973 บวก 0.1 โอ้ อันนี้บวกเป็นแบบว่าขยับมาเป็นหลักหน่วยเลย ก็เป็น 5,579.073 โอเค ถูกต้อง อ่ะ โอ้โห เอเลี่ยน คือเอเลี่ยน อู้
ยอด
ได้ 15 คะแนน ใช้เวลาเท่าไหร่ไม่ได้ดู ต่อไป เป็นแบบฝึกหัด โอเค เอา มืด โอเค มา โอเค มาแล้ว เป็นแบบฝึกหัด นะ โหลดช้า ไม่รู้เป็นกับเน็ตหรือเปล่า นี่กำลังมาแล้ว โอเค มาแล้ว 25.69 บวก 0.01 ก็เป็น 25.70 ถูกต้อง หาผลลัพธ์ต่อไปนี้ ข้อที่2มี5ข้อ มันง่ายนะ 302.036 ลบ 0.0 เอ้ย 0.1 ก็เป็น ด้านหลังก็เป็น 9 ด้านหน้าก็เป็น 1 เพราะฉะนั้นก็ 301.9936 ตกลง โอเค 53.02 ลบ 0.1 ก็เป็น 52.92 โอเค ตกลง 2.99 บวก 0.01 ก็เป็น โห ไปถึงหลักหน่วย <laughs> จากส่วนร้อยไปบวกไปทีเดียวหลักหน่วย ก็คือ 3.00 หรือ 3 นั่นแหละ โอเค มา ลบ 0.1 ก็ 7 จุด จุดอีกไม่ได้ ไม่ได้จุดอีก ลงไปกดจุดอีก โอเค เป็น 7.91 ตกลง โอเค ปัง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  ใช้เวลาไป 2 นาที
ยอดเยี่ยมมาก
5 วิ และได้คะแนนมา 30 คะแนน ถ้วยรางวัลคืออะไรอะเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้สิ ไม่ผิดสักข้อเลยมั้ง โอเค โอเค โอ้เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้า สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอนฟิลนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ